คุณเคยได้ยินคำว่าเจ้าที่ใช่ไหมล่ะครับ ในตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาหมายถึงเทวดาเจ้าที่อะไรทำนองนั้น แต่พอเจอกับตัวผมเองถึงได้รู้ ว่าเจ้าที่ที่เขาว่ากันมันไม่ได้หมายถึงเทวดาเสมอไป เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณเทป เทปที่ย่อมาจากสกอตเทปนั่นแหละครับ เรื่องราวที่คุณเทปเล่าให้ผมฟัง มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเทปเองเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเทปกำลังเปิดกิจการร้านขายเครื่องดนตรีเล็กๆย่านบางแค อ๋อ ไม่ต้องถามถึงตึกนะครับ ตึกต้นเรื่องเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เปิดเช่าแล้วก็ไม่ได้เปิดขายด้วยนะครับ ก็คือปิดปรับปรุงถาวรไว้อย่างนั้น พอดีหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ครับ คุณเทปเองเขาก็มีหน้าร้านแล้วก็ย้ายหน้าร้านไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแทน เรื่องที่ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง ขอเล่าเรื่องจากตัวคุณเทปก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวคุณเทพเขาเป็นนักดนตรีกลางคืนคนหนึ่ง คือเล่นตามผับตามบาร์ ตามร้านเครื่องดื่มอะไรทำนองนั้น ช่วงที่ชีวิตของคุณเทพพลิกผันสุดๆเนี่ยก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมานั่นแหละครับ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ออกไปเล่นดนตรีที่ร้านอาหารไม่ได้ คุณเทพเองเลยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวในเรื่องของอาชีพการงานของตัวเอง ด้วยความที่คุณเทพเป็นนักดนตรีอยู่แล้วครับ และก่อนหน้านั้นคุณเทพก็เคยเป็นครูสอนดนตรีให้กับสถาบันดนตรีแห่งหนึ่งด้วยความรู้ในเรื่องของดนตรีและก็เครื่องดนตรีเนี่ยคุณเทพเองจึงค่อนข้างชำนาญพอสมควรครับ หลังจากที่ล็อกดาวน์คุณเทพก็ปรับตัวครับโดยการเปลี่ยนจากเล่นดนตรีแล้วก็สอนดนตรีเนี่ยกลายเป็นพ่อค้าขายเครื่องดนตรีแทน ในตอนนั้นทำได้แค่เพียงเน้นขายออนไลน์เป็นหลักครับ แต่ว่ากระแสที่ได้รับเนี่ยตอบรับดีมากๆพอขายดีหนักเข้าหนักเข้าคอนโดของคุณเทพก็ไม่พอที่จะเก็บสินค้าก็คือในห้องเนี่ยมันแทบจะไม่มีที่ว่างให้เดินเลยครับวางสต็อกของไว้เต็มพื้นที่แน่นไปหมด และเวลาส่งของครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆทุกช่วงบ่ายที่รถของขนส่งมารับของที่ใต้คอนโดเนี่ยคุณเทพต้องแบกกล่องเครื่องดนตรีหลายกล่องแล้วก็ขึ้นลงลิฟต์หลายรอบบางทีในลิฟต์ที่ขึ้นลงเนี่ยก็เต็มไปด้วยกล่องกีตาร์ของคุณเทพทั้งหมดเลยในตอนนั้นเนี่ยเกรงใจเพื่อนบ้านมากๆครับ พอขายดีมากขึ้นมากขึ้นคุณเทพก็เริ่มคิดที่จะขยับขยายและก็หาพื้นที่ในการสต็อกสินค้าใหม่ทันทีเพราะว่าคอนโดที่อยู่ในตอนนี้มันเล็กเกินกว่าร้านค้าของคุณเทพแล้ว ในตอนแรกครับคุณเทพกะว่าจะเช่าห้องเล็กๆไว้เก็บของแล้วก็เอาไว้แพ็คของ แล้วมันบังเอิญครับคุณผู้ฟังในช่วงนั้นเนี่ยมันตรงกับช่วงงานเชงเม้งของครอบครัวคุณเทพพอดี งานเชงเม้งครับคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างมันคืองานรวมญาติแล้วก็ทำบุญที่สุสานของบรรพบุรุษชาวจีนอะไรทำนองนั้นครับที่เห็นเป็นฮวงซุยแล้วก็มีแผ่นป้ายหินหรือว่าเป็นหินอ่อนที่มีสลักภาษาจีนในสุสานจีนอะไรทำนองนั้นครับคือญาติพี่น้องของฝั่งคุณพ่อของคุณเทปเนี่ยมารวมตัวกันที่สุสานของอาเหล่ากงของคุณเทปเพื่อที่จะทำบุญแล้วก็ทำตามประเพณีชาวจีนในทุกๆปีครับ ในตอนนั้นพอญาติพี่น้องมาเจอกันมากๆมันก็แน่นอนครับพวกอาโกแล้วก็อาอีของคุณเทปเนี่ยก็ถามสารทุกข์สุขดิบเพราะว่าด้วยอาชีพที่คุณเทปทำน่าจะได้รับผลกระทบจากโควิดไม่น้อยเลย คุณเทปก็เลยเล่าเรื่องการขายเครื่องดนตรีของตัวเองในแอปส้มแล้วก็แอปฟ้าให้กับญาติๆฟังขายดีถึงขนาดจะเช่าห้องเพื่อเก็บสต็อกสินค้าเลยแต่พออาโกของคุณเทปได้ยินแบบนั้นครับอาโกก็ห้ามในทันทีอาโกบอกคุณเทปกลับมาว่าไม่ต้องเช่าหรอกโกมีตึกแถวหนึ่งคูหาที่ปล่อยเช่าไม่ได้อยู่ที่เขตบางแคมันเป็นคูหาแบบ2ชั้นครึ่งและอาโกของคุณเทพคนนี้ครับเขาก็ปล่อยเช่ามานานแล้วปล่อยเช่ามาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วด้วยจนณเวลาปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีคนเช่าเลย อาโกก็เลยจะยกที่นั่นให้คุณเทพใช้ชั่วคราวครับจนกว่าจะมีคนมาขอเช่า และอีกในนึงเนี่ยอาโกก็จะถือโอกาสให้คุณเทพเฝ้าที่นั่นให้ด้วยเลยหรือว่ามีคนอยากจะมาดูเพื่อจะเช่าหรือว่าจะขอซื้อคุณเทพจะได้เป็นคนจัดการเปิดบ้านให้เขาดูเลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นเวลามีคนมาขอเช่าหรือมาขอซื้อเนี่ยอาโกของคุณเทพต้องขับรถมาจากบางมดครับมาเปิดตึกให้คนเช่าดูแต่ก็ไม่มีใครเช่าที่นี่สักคน พอคุณเทพได้ยินอาโกเสนอแบบนี้ครับคุณเทพก็คิดในใจฮะหวานหมูเลยแบบนี้ไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตึกคูหาของอาโกที่นี่อยู่ไม่ไกลจากคอนโดของคุณเทพมากนักครับขับรถแป๊บเดียวก็ถึง หลังจากที่อาโกอนุญาตแบบนั้นครับประมาณ1สัปดาห์ได้หลังจากที่อาโกเอากุญแจตึกมาให้คุณเทพคุณเทพก็ขับรถตรงไปที่ตึกแถวแห่งนั้นในทันทีในตอนที่เปิดประตูเข้าไปครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าฝุ่นตลบอบอวนมากครับที่เป็นแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอาโกบอกว่าตั้งแต่ได้ตึกหลังนี้มายังไม่มีคนเคยเข้ามาอยู่เลยคุณเทพก็เลยเดินดูจนทั่วแล้วก็ขอบคุณอาโกในทันทีครับในตอนนั้นเนี่ยเริ่มจากการทำความสะอาดทั้ง2ชั้นกะว่าชั้น1กับชั้นลอยจะเอาไว้เก็บของแล้วก็แพ็คของส่งลูกค้าส่วนชั้น2คุณเทพคงไม่ได้ใช้งานเพราะว่ามันมีแต่ข้าวของมีกล่องมีอุปกรณ์ต่างๆนานาเต็มไปหมด เรื่องแปลกๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณเทพมานอนค้างที่ตึกแห่งนี้ครับคือเวลาคุณเทพแพ็คของดึกๆหรือว่าทำงานดึกๆอยู่ที่นี่เนี่ยคุณเทพจะไม่ขับรถกลับคอนโดแล้วก็จะนอนที่ตึกแห่งนี้เลยนอนตรงที่โซฟาชั้นหนึ่งใกล้กับกองสต็อกสินค้าของคุณเทพนั่นแหละครับคุณเทพจำได้ว่าในตอนที่นอนบ้านหลังนี้ครั้งแรกเนี่ยคุณเทพรู้สึกตัวนะครับว่าตัวเองเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับคือหลับๆตื่นๆตลอดคืน เรื่องนี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดมากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันไม่คุ้นเคยก็ได้แต่ที่แปลกก็คือมันเป็นแบบนี้แทบจะทุกครั้งที่คุณเทพมานอนที่นี่เลย ไม่ว่าจะนอนกี่ครั้งครับความเคยชินเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในหัวก็คือนอนไม่ค่อยหลับตลอดเลยกลับกันครับถ้ากลับไปนอนที่คอนโดเนี่ยคือหลับสนิทภายใน5นาทีเลยด้วยซ้ำ และมันก็แปลกอีกอย่างครับคือเวลานอนไม่หลับหรือตอนกึ่งหลับกึ่งตื่นมันจะชอบมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากมุมไหนสักมุมของบ้านหลังนี้คือมันเป็นเสียงเหมือนคนก่อกวนครับคุณผู้ฟังบางทีก็เป็นเสียงเครื่องดนตรีของคุณเทพดังขึ้นบางทีก็เป็นเสียงสายกีตาร์ขาดทั้งๆที่ไม่มีใครไปยุ่งกับกีตาร์ตัวนั้นเลยด้วยซ้ำคืออยู่ๆเหมือนกับสายมันตึงครับแล้วก็ตึงจนขาดเหมือนกับว่ามีคนไปบิดหมุนตัวปรับสายจนมันตึงแล้วก็ขาดเองอะไรทำนองนั้นและที่คุณเทพหลอนที่สุดจนถึงขั้นขนาดต้องลุกเดินขึ้นไปดูเลยก็คือมันเป็นเสียงเหมือนมีดกำลังลับกันครับมันเป็นเสียงของคมมีดเหมือนกับเอาคมมีดมาสีกันหรือว่าลับมีดก่อนที่จะหั่นผักอะไรทำนองนั้นตอนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยยังขนลุกอยู่เลย มันมีอยู่วันหนึ่งครับวันนั้นจำได้ดีครับว่าคุณเทพกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อคุณเต่าไปดื่มกันที่ร้านนั่งดื่มที่ไม่ไกลจากตึกที่อยู่มากนักและพอดึกได้ที่ก็พากันกลับและด้วยความที่ดื่มมาเยอะครับคุณเทพเองก็เลยบอกให้คุณเต่าเนี่ยมันนอนค้างที่ตึกแถวซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณเทพก็ตั้งใจจะนอนที่นั่นอยู่แล้วและพอบอกแบบนั้นไปครับคุณเต่าก็โอเคก็คือไม่อยากเสี่ยงขับรถกลับบ้านเหมือนกัน ในตอนที่ถึงตึกครับตัวคุณเทพเองก็รีบเปิดประตูให้เพื่อนก่อนเลยเพราะว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาปวดท้องหนักมากและก็ปวดมาตั้งแต่อยู่บนถนนแล้วด้วยด้วยความที่เพื่อนของคุณเทพคนนี้เขาเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วเพื่อนเขาจึงรู้ครับ รู้ตำแหน่งและก็จุดต่างๆของตึกหลังนี้เป็นอย่างดีพอเปิดประตูเข้าไปเขาก็รีบวิ่งตรงเข้าไปที่ห้องน้ำใต้บันไดทันทีทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยคุณเทพเองยังไม่ได้เปิดไฟตึกซะด้วยซ้ำ และระหว่างทางที่เพื่อนของคุณเทพมุ่งตรงไปที่ห้องน้ำครับตอนนั้นเนี่ยมันมีเพียงแค่แสงสว่างรำไรเล็กน้อยจากแสงจันทร์เท่านั้นแต่หลังจากนั้นไม่เพียงกี่วินาทีครับเพื่อนของคุณเทพก็ร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงดังลั่นบ้านเพื่อนเขาร้องตะโกนด้วยความตกใจอะไรสักอย่าง คุณเทพในตอนนั้นรีบเอื้อมมือไปเปิดไฟในทันทีปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เขายืนนิ่งอยู่ตรงกลางชั้นหนึ่งของตึกตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยมันคือขอบของชั้นลอยพอดีคุณเทพก็เลยตะโกนถามไปครับว่ามึงตะโกนทำไมเนี่ยอยู่กันแค่2คนเอง และเพื่อนของคุณเทพคนนี้เขาก็ค่อยๆหันหน้ามาพร้อมกับดวงตาที่เบิกโพลงเพื่อนของคุณเทพเขาพูดขึ้นว่า เมื่อกี้เหมือนกูเดินชนอะไรสักอย่างที่ห้อยลงมาจากชั้นลอยกูคลำๆดู เหมือนกับนิ้วเท้าเลย คุณเทพตอบกลับไปในทันทีครับว่าจะบ้าหรือไงตึกนี้เนี่ยมีแค่คุณเทพอยู่แค่คนเดียวและคุณเทพก็ไล่เพื่อนไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยครับและเดี๋ยวค่อยออกมาคุยกัน ในตอนที่เพื่อนของคุณเทพออกมาจากห้องน้ำตัวของเพื่อนเองเขายังงงๆกับสิ่งที่เจออยู่เหมือนกันนะครับเขาบอกว่ารีบเดินไปเข้าห้องน้ำใต้บันไดแต่พอเดินผ่านชั้นลอยเนี่ยมันเหมือนกับเดินชนอะไรสักอย่าง และพอเอามือจับดูมันคล้ายกับเท้าคนที่ห้อยลงมาจากชั้นลอยครับ และคืนนั้นทั้งคืนเนี่ยคุณเทพกับเพื่อนก็ไม่ได้นอนเลยนะครับเนื่องจากเพื่อนของคุณเทพกลัวคุณเทพเองก็เลยต้องมานั่งกินน้ำเก๊กฮวยมีฟองกับเพื่อนต่อจนเกือบเช้าเลย หลังจากนั้นประมาณสัปดาห์หนึ่งครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายในบ่ายวันนั้นครับมีรถขนส่งจากแอปมือถือแอปหนึ่งเข้ามารับของที่ตึกคือสมัยนี้เนี่ยถ้าเป็นร้านค้าในแอปสีส้มหรือว่าแอปสีฟ้าร้านค้าจะสามารถกดเรียกรถได้นะครับและรถของทางบริษัทขนส่งเนี่ยก็จะมาตามหมุดที่ปักเอาไว้ให้เขาร้านค้าเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปส่งพัสดุเองที่สาขาและบริการอย่างนี้ครับมันก็สะดวกกับร้านค้าของคุณเทพมากๆเพราะว่าคุณเทพเองขายเครื่องดนตรีและกล่องมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เรื่องหลังจากนี้ครับตัวคุณเทพเองเขาก็ไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณเทพเจอดีในวันนั้นหรือเปล่าในวันนั้นเนี่ยพี่ขนส่งเขาเข้ามากดกิ่งเรียกคุณเทพที่หน้าตึกเพื่อจะรับสินค้าพอคุณเทพเปิดประตูออกมาให้พี่เขารับสินค้าพี่พนักงานขนส่งเขาก็ชี้นิ้วไปที่ด้านล่างของหน้าตึกของคุณเทพปรากฏว่าที่พื้นเนี่ยมันมีแผ่นยันภาษาจีนสีเขียวๆร่วงหล่นอยู่คือแผ่นยันนี้เนี่ยจริงๆมันจะถูกแปะอยู่ที่ประตูตึกครับแต่เนื่องจากประตูตึกเนี่ยมันถูกแดดส่องตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงในทุกๆวันแผ่นยันที่เป็นผ้าดิบสีเขียวมันก็เลยกรอบแล้วก็กาวหลุดร่วงหล่นลงมาที่พื้นแบบนี้และด้วยความที่คุณเทพกับพี่ขนส่งเจอกันบ่อยแทบทุกวันครับคุณเทพก็เลยพูดเล่นกับพี่เขาไปว่า อ๋อไม่ต้องกลัวหรอกครับพี่แผ่นยันเนี่ยมันแปะขังผีในบ้านไม่ให้ออกไม่ได้กันผีตัวอื่นเข้าบ้าน พอพูดจบคุณเทพกับพี่ขนส่งก็หัวเราะกันครับแต่เชื่อไหมครับคุณผู้ฟังคือหลังจากสิ้นเสียงคำพูดของคุณเทพแล้วคุณเทพเองรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกคือมันรู้สึกวิววิวเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านที่ต้นคอแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าคุณเทพอยู่ที่นี่มาก็ไม่เคยเจอผีสักตัวเลย มีแต่เรื่องของเพื่อนคุณเทพเนี่ยแหละที่ยังคาใจอยู่ ในตอนที่คุณเทพส่งของให้พี่ขนส่งเรียบร้อยแล้วคุณเทพเองก็มานอนเล่นมือถืออยู่ที่โซฟาด้านล่าง และไม่นานนักคุณเทพเองก็นอนหลับ การนอนหลับของคุณเทพในครั้งนี้เป็นการนอนกลางวันครับและก็ฝันกลางวันด้วย ใช่แล้วครับความฝันของคุณเทพเนี่ยมันไม่ใช่ฝันปกติคุณเทพฝันว่าตัวเองนอนอยู่กลางบ้านที่ชั้นหนึ่งของตึกแห่งนี้ และตัวคุณเทพเองก็สลึมสลืออยู่บนโซฟาที่นอน และไม่นานนักก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งครับเดินมาจากทางชั้นลอยของตึกที่คุณเทพอยู่ ผู้หญิงคนนี้เขาเดินมาที่ข้างโซฟาที่คุณเทพนอน และผู้หญิงคนนี้เขาก็เหลือบมองคุณเทพด้วยหางตาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า คิดจะอยู่ที่นี่ก็ช่วยทำเสียงให้มันเบาๆหน่อย และผู้หญิงคนนี้เขาก็เดินกลับขึ้นไปที่ชั้นลอยของบ้าน พอคุณเทพได้ยินแบบนั้นแล้วก็สลึมสลือตื่นขึ้นครับแต่ว่าในตอนที่ตื่นเนี่ยยังไม่ได้ลุกจากโซฟานะครับคุณเทพเองก็นอนคิดว่าตัวเองฝันอะไรเลอะเทอะแบบนี้มันไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตึกนี้เนี่ยมันเป็นตึกของอาโกคุณเทพแท้ๆนี่นาและถ้าหากเป็นเจ้าที่เจ้าทางอย่างที่เคยรู้จักเขาน่าจะเป็นเทวดาหรือว่าอะไรทำนองนั้นแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็คือผู้หญิงวัยกลางคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่ในตอนที่คุณเทพลืมตาขึ้นมามันกลับทำให้คุณเทพตกใจสุดขีดเพราะว่าภาพบนหัวของคุณเทพตอนนี้ก็คือร่างคนที่ห้อยอยู่บนชั้นลอย คุณเทพตกใจจนร้องตะโกนแล้วก็ขยี้ตาตัวเองอย่างแรงครับ สรุปว่าตัวเองตาฝาด แต่ภาพเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนจริงมากๆนะครับเหมือนเป็นภาพกำลังกระพริบแล้วก็แวบเข้ามาให้เห็นในหัวแบบเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ในตอนนั้นเนี่ยคุณเทพนั่งไม่ติดแล้วครับยอมรับว่าตัวเองตกใจแล้วก็กลัวมากๆพลันไปนึกถึงเรื่องที่เพื่อนเจอเมื่อสัปดาห์ก่อนคือตำแหน่งที่เพื่อนเจอเนี่ยคือตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณเทพเจอเลย และตั้งแต่วันนั้นคุณเทพเองก็กลับมานอนที่คอนโดของตัวเองตลอดมาตึกนี้เฉพาะแค่ตอนกลางวันเพื่อที่จะแพ็คของรอส่งให้ลูกค้าเท่านั้น และหลังจากเรื่องราวที่คุณเทพเจอคุณเทพก็ได้มีโอกาสเจออาโกอีกครั้งครับในตอนที่ญาติๆนัดทานข้าวกันคุณเทพเห็นอาโกถามไถ่เรื่องเกี่ยวกับตึกที่ให้อยู่คุณเทพก็เลยถือโอกาสเล่าเรื่องแปลกๆที่เจอให้อาโกฟังด้วย ในตอนที่อาโกได้ยินอาโกก็ทำหน้านิ่งเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ถามอาโกไปอาโกก็บอกว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตึกนี้เนี่ยอาโกซื้อต่อมาจากลูกของเพื่อนของเขาอีกทีรวมความว่าอาโกได้ยินแบบนั้นแล้วอาโกเองก็ไม่สบายใจนะครับตัวเขาเองอยากจะทำบุญที่ตึกแถวแห่งนี้ก็เลยวานให้คุณเทพไปนิมนต์พระแล้วก็ดูวันทำบุญให้เรียบร้อยส่วนค่าใช้จ่ายทุกอย่างอาโกจะเป็นคนออกให้เองทั้งหมดเลย พอหลังจากที่คุณเทพติดต่อทางวัดเพื่อจะขอทำบุญบ้านแล้วพวกอากูแล้วก็อาอีของคุณเทพเนี่ยก็มาช่วยเตรียมงานที่ตึกก่อนที่ถึงวันจะทำบุญบ้านครับ ที่น่าแปลกก็คือในตอนที่เตรียมของกันอยู่ที่ชั้น2ของตึกเนี่ยมันมีเสียงดังกุกกุกกักกักเหมือนกับมีคนกำลังกระโดดอยู่บนชั้น2อากูของคุณเทพในตอนนั้นพอได้ยินแบบนั้นก็ตั้งใจจะเดินขึ้นไปดูครับแล้วก็บอกให้คุณเทพเดินขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณเทพเองก็บอกอากูไปนะครับว่าน่าจะไม่มีอะไรหรอกคงมีแต่ฝุ่นแล้วก็ของใช้เก่าๆเท่านั้นเพราะว่าตัวคุณเทพเองเคยเดินขึ้นไปดูแล้ว แต่ในตอนที่อากูของคุณเทพเปิดประตูเข้าไปในห้องบนชั้น2ปรากฏว่ามีเสื้อผ้าชุดหนึ่งถูกพับวางเอาไว้บนโต๊ะเก่าๆในตอนนั้นคุณเทพเองก็ไม่รู้นะครับว่าเสื้อผ้าชุดนี้เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่มันอยู่มาก่อนที่คุณเทพจะอยู่หรือเปล่าในตอนที่ขึ้นมาครั้งแรกครับไม่ได้สังเกตอะไรมากมายเลย อากูของคุณเทพเขาก็เดินไปเดินมาหาที่มาของเสียงที่ได้ยินจนมาเห็นเสื้อผ้าชุดนี้พับอยู่บนโต๊ะและอากูของคุณเทพก็พูดแซวครับ แซวคุณเทพว่าพาสาวที่ไหนมาเที่ยวที่นี่หรือเปล่า เพราะอย่างนี้ใช่ไหมเลยไม่อยากให้อากูขึ้นมาด้านบน พออากูพูดเสร็จก็หยิบเสื้อผ้าชุดนั้นมาสะบัดใส่คุณเทพเหมือนกับตั้งใจจะแกล้งคุณเทพนั่นแหละครับ แต่พอคุณเทพเห็นเสื้อตัวนี้ชัดๆมันกลับทำให้คุณเทพขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเพราะว่าเสื้อตัวนี้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเสื้อตัวเดียวกันกับที่คุณเทพเห็นผู้หญิงในฝันใส่ คือมันสีเดียวกันแล้วก็ลายเดียวกันเลยครับ พอเห็นแบบนั้นคุณเทพก็รีบเดินลงมาจากชั้น2ในทันทีทั้งกลัวทั้งใจสั่น คุณเทพได้แต่คิดอยู่ในใจครับว่าต้องใช่แน่ๆเจ้าของเก่าของเสื้อตัวนี้คือผู้หญิงในฝันที่เห็นอย่างแน่นอน ในวันรุ่งขึ้นครับพอเสร็จพิธีทำบุญคุณเทพเองก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนที่เห็นนะครับคุณเทพเองก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเขายังอยู่ที่นั่นหรือเปล่าเพราะว่าในฝันเนี่ยเขาบอกให้คุณเทพทำเสียงเบาๆหน่อยถ้าหากอยากจะอยู่ที่นี่แต่คุณเทพเองก็รู้อยู่แก่ใจครับว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากเพราะว่าตัวคุณเทพเองขายเครื่องดนตรีบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีเทสเสียงหรือไม่ก็เทสสายก่อนส่งให้ลูกค้า และหลังจากนั้นคุณเทพก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้อีกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเทพไม่ได้นอนที่นี่แล้วก็ได้เพราะว่าทุกครั้งหลังจากส่งของเสร็จครับคุณเทพก็จะกลับคอนโดเลยและในระหว่างที่อยู่ที่ตึกนี้คุณเทพก็จะเปิดประตูแล้วก็หน้าต่างทุกบานครับให้แสงสว่างส่องเข้ามาถึงในตัวอาคารและที่กลัวที่สุดเนี่ยก็คือตอนเข้าห้องน้ำครับกลัวว่าในตอนเปิดประตูห้องน้ำออกมาจะมีอะไรยืนอยู่ตรงหน้ากลัวว่าตัวเองจะปั้นหน้าไม่ถูกครับ จริงๆตามความเข้าใจของคุณเทปในเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกต้องนะครับคุณผู้ฟังคือเจ้าที่ที่เราเข้าใจกันบางทีเนี่ยบางคนเขาอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นเทวดาอะไรทำนองนั้นครับแต่จริงๆแล้วตามความรู้ของผมนะครับอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะคือเจ้าที่มีหลายแบบนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นเทวดาเองหรือไม่ก็เป็นวิญญาณหรือไม่ก็เป็นภูตผีปีศาจอะไรก็แล้วแต่ที่เขาถือครองพื้นที่แห่งนั้นมานานแสนนาน นานพอที่เขาจะยึดถือที่นั่นเป็นของเขานั่นแหละครับ และเรื่องราวของคุณเทพครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจมาหลอกหรือว่าทำร้ายอะไรหรอกนะครับเพราะว่าเขามาหาคุณเทพดีๆเพียงแต่บอกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยให้ทำเบาๆหน่อยถ้าให้ผมเดานะครับคุณผู้ฟัง คุณเทพเป็นคนรุ่นใหม่ในตอนที่เข้าไปอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้ไหว้หรือว่าขออนุญาตการอยู่ตามแบบฉบับของคนไทยโบราณอะไรทำนองนั้นครับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นวิญญาณอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับเขาก็ไม่ได้ถือสานะครับแต่แค่ต้องการจะมาบอกคุณเทพดีๆว่าเวลาทำอะไรเนี่ยให้ทำเบาๆหน่อย ตัวของวิญญาณผู้หญิงคนนั้นเองอาจจะติดจิตสำนึกหรือไม่ก็ติดสัญญาเดิมๆในครั้งที่มีชีวิตอยู่ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเสียงดังก็ได้ส่วนเรื่องที่เพื่อนของคุณเทปเจอครับแล้วก็เรื่องที่คุณเทปเจออะไรที่ห้อยอยู่ตรงนั้นเนี่ยถ้าให้ผมเดานะครับคุณผู้ฟังเดาหลายรอบมากเลยเรื่องนี้คือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะจากโลกใบนี้ไปโดยการที่เขาผูกร่างตัวเองไว้กับชั้นลอยก็ได้ครับ คือมันตำแหน่งพอดีนะคุณผู้ฟังถ้าหากว่าเคยเดินเข้าไปในอาคาร2ชั้นที่มีชั้นลอยครับคือชั้นลอยเนี่ยถ้าหากว่าเรานับตั้งแต่ตรงราวกันตกลงมาที่ชั้น1เนี่ยมันจะพอเหมาะพอเจาะในการห้อยตัวตรงนั้นเลยครับคุณผู้ฟัง และหลังจากนี้ครับผมก็หวังว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนี้เนี่ยคงจะโมทนาสิ่งที่คุณเทปทำบุญไปให้นะครับและก็ไปในหนทางหรือว่าไปในภพภูมิที่เธอควรจะไปนั่นเองครับไม่ต้องถามหาตึกนะครับตอนนี้ตึกนั้นเนี่ยคุณเทปบอกไม่ได้ปล่อยเช่าแล้วครับเพราะว่าคุณเทปเองย้ายหน้าร้านไปในห้างแล้วและตึกนั้นเนี่ยพอดีมันอยู่ในซอยครับคุณผู้ฟังก็คือไม่รู้จะเอาไปทำมาค้าขายอะไรแต่เท่าที่คุณเทปบอกผมเนี่ยก็คือไม่ได้ปล่อยเช่าแล้วครับเก็บไว้เป็นสมบัติเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานอะไรทำนองนั้น และคุณผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องราวของคุณเทปตัวคุณเองคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาตุยแบบเดียวกันกับที่ผมอธิบายให้ฟังหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์การวิเคราะห์ของคุณไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมกลับมาตอบทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเรา108เรื่องหลอนได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการและสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ